สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ ก็เมื่อวานนะครับ ลงคลิปคุณนกน้อยนะครับ บางทีคลิปแอดก็ลงช้านะครับ ก็ปรากฏว่าไปออกฮานอยเนาะ 07 เนาะ วันนี้แอดมาตามช่างโดะนะครับ ก็งวดที่แล้วก็ต้องบอกว่าเสียดายเนาะ ฝันสองแกแอดไม่ได้ลงเพราะลงไม่ทันนะครับเนาะ ยังไงก็ฝากเพลงด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับคุณยายจะไปถ่าย MV นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวถ่ายเสร็จนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อน FC รับชมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เดี๋ยวไปพบกับช่างโดะกันนะครับ ว่างวดนี้ฝันว่าอะไรนะครับ สวัสดีครับช่างโดะ
สวัสดีครับ
โอ้ย ยังไงงวดที่แล้วเสียดายครับเพื่อน FC
ครับผม
โอ้โห ฝันสองของช่างโดะแอดลงไม่ทัน
ครับ
ปรากฏว่าช่างโดะฝันว่ายังไงเนาะ
ฝันว่ารถคว่ำครับ
คันนี้เลยเนาะ
ครับผม
โอ้โห แล้วคือรอบแรกหายเนาะ
ครับ
โอ้ย เราก็คิดว่าก็ไปเน้นที่ 90 เนาะ
ครับ
ที่ไหนได้มันพลิกคว่ำ
พลิกคว่ำ
กลายเป็นเลข 9 กลับ
เลข 9 กลับเป็นเลข 6
โอ้โห เสียดายครับเพื่อน FC ฮะ โอ้ แอดต้องขออภัยเนาะ แต่ว่าก็ไปลงย้ำก็ย้ำแต่ 90 เนาะช่างโดะ
ครับผม
โอ้ย เสียดายจริงๆ นะครับ แล้วยังไงครับงวดนี้ได้ข่าวว่าฝันมีประเด็นน่าสนใจอีกแล้ว
ครับ
เกี่ยวกับรถไหมงวดนี้
ไม่ได้เกี่ยวกับรถครับ
อ๋อ ยังไงครับช่างโดะ
คือในฝันนะ ผมฝันว่าได้ไปเที่ยวที่สัตหีบ คือในฝันนะมันเห็นเรืออยู่สองลำ แล้ว
ทะเลเหรอ ไม่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นเรือของที่อยู่ทะเลที่ก็จอดติดกันไว้สองลำ เป็นเรือของจักรีนฤเบศร
อ๋อ
ที่ฝันเห็นน่ะ คือในฝันนะ ผมขึ้นไปในเรือจักรีนฤเบศร คือพอผมเข้าไปภายในเรือ โอ้โห ภายในเรือนี่มันกว้างใหญ่มาก อย่างกับบ้านเช่าหรือในเหมือนกันในวังเลยนะ คือเขามีทุกอย่างอ่ะ
เหรอ
ใช่ อย่างกับเรือสำราญอะไรอ่ะ
อ๋อ
พอทีนี้
มีเครื่องบินไหมในฝันเห็น
ไม่มี ไม่มีมือมันเป็นคล้ายๆกับห้องอาหารหรือพวกคาสิโนอะไรอย่างนั้นนะ
ไม่มี
มันเป็นอย่างนั้นนะ เออ มันมีที่เที่ยวเยอะแยะ
คล้ายๆเรือสำราญใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วทีนี้พอผมเดินอะไรไปเที่ยวอะไรเสร็จ แล้วทีนี้มันมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาบอกผมว่า พี่ลองไปขับเรือเล่นดูไหม ไอ้ในฝันน่ะ ผมบอกว่าไป แล้วพอผมจะไปในขับ แล้วทีนี้เขาให้ผมกดปุ่มอะไรไม่รู้ เป็นปุ่มสีแดงๆ พอคนปุ่มปุ๊บ ในเรือพอมันเป็นยังไง มันว่างเปล่าไปหมดแหละ
เหรอ
มันเป็นกลายเป็นเรือเล็กไปเลยอะ
อ้าว
จากใหญ่เป็นเรือเล็กอะ เหมือนกับนั่งเรือสปีดโบ๊ทอย่างนั้นนะ
อ๋อ ครับ
ก็แค่นี้แหละครับ
แล้ว มีตัวเลขให้เห็นบ้างไหม
มีครับ
อ๋อ
คือในเรือมันจะมีเรืออยู่สองลำ ไอเรือหนึ่งมันเขียนที่ว่าเขียนบนหัวเรือ
ข้างๆเหรอหัวเรือ
ข้างๆหัวเรือมันจะมีเรือลำหนึ่งมันเขียนเลข871แล้วไอเรือจักรีนฤเบศรมัน911
เรือเล็กใช่ไหมที่เห็น
มันเป็นเรือใหญ่ทั้งสองข้างเลยนะมันจอดเรียงอยู่ติดกันนะ
ลำ เรือใหญ่ อ๋อ
แล้วไอ้ภายใน หัวเรือมันจะมีตัวเลขบอก
เลข อ๋อ871
ครับ
แล้วก็เห็นในเรือจักรีนฤเบศรด้วย
ครับผม
หรือว่าช่างโดไป search ดู
ไป search ดูครับ
อ๋อแต่871คือเห็นในฝัน
ครับผม
อ๋ออันนี้คือไปดูว่ามันเลขอะไรเนาะ
ครับผมว่าเป็นเลขอะไร
อ๋อ ครับโอ้เป็นเลขสวยเนาะช่างโด
ครับผมหรือว่างวดนี้จะมีเลขเบิ้ลมาหรือเปล่า
ไม่แน่ไม่แน่
ครับผม
ก็9911ใช่ไหม
ครับผม
อาจจะเป็น977ได้ไหม
911ได้ครับถ้าเลขหนึ่งกลายเป็นเลขเจ็ด
โอ้ยถ้า7997ก็ มาชนกับเลขรถคันนี้ของช่างโดเลย
ครับผม
เนาะ
ครับ
โอ้โหอีกคันหนึ่ง 871หรือ877เนาะ
ครับผม ครับ
811ก็ได้นะครับเพื่อน FC เนาะ
ครับ
ก็ต้องพลิกแพลงตัดเล่นโอเคนี้นะช่างโด
ครับผม
เอาละครับ อ่ะช่างโดขออนุญาตย้ำตัวเลขอีกทีหนึ่ง ภาพที่เห็นเรือที่เห็นในฝันเลขเห็นคือ
871
แล้วก็
ก็เรือจักรีนฤเบศรมัน911
แล้วก็อย่าลืมแปลงด้วยเนาะ
ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณช่างโดนะครับ ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็นี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับยังไงเรามาลุ้นกันนะครับว่างวดนี้เลขช่างโด จะ ออกตรง หรือเปล่าหรือว่าจะพลิกแพลงเหมือนงวดที่แล้วนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณช่างโดมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ